เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยนะครับผมขณะนี้เราก็มาอยู่กับเกมบันทึกลับสามก๊กกันอีกเช่นเคยนะฮะก่อนจะไปดูกิจกรรมกันนะครับผมเข้าสปอนเซอร์ก่อนละกันเดี๋ยวจะลืมนะฮะสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกแอดไปเลยที่ LINE @powerpay หรือว่าสะดวกทาง Facebook กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะฮะครับไปเติมเงินกดที่ลิงก์ Go to Shop หลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำการเลือกเกมนะฮะเลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติมนะครับผมเลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยกดรูปรถเข็นขวามือบนลงมาเลยฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาก็เลือกสนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยนะครับผมหลังจากนั้นกดยืนยันคำสั่งซื้อนะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเป็นอันเสร็จสิ้นแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับผมแพ็กเกจณปัจจุบันก็ตามเดิมเลยไม่มีการเพิ่มราคาใดๆทั้งสิ้นณขณะนี้นะฮะวงเล็บว่าณขณะนี้ 3,000 บาทยังเหลือเพียง 2,700 บาทเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมสำหรับ iOS เนี่ยลดสูงสุด 1,000 บาทนะฮะเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยคิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง Powerpay นั่นเองนะครับผมมา เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกิจกรรมแปลงกายภายนอกกันก่อนดีกว่านะครับผมว่ามีทางด้านของ skin นะฮะ ตัวลุง Gen 3เข้ามาหรือยังนะครับผมอันนี้เป็นคลิปวิดีโอของวันที่ 15 เดือน 1 นะสำหรับคนที่เลิกเล่นไปแล้วหรือว่าคนที่ลังเลว่าจะโหลดเกมนี้มาเล่นหรือเปล่านะครับผมเนาะกิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรม ร้านแปลงร่างนะฮะแปลงกายภายนอกนั่นเองนะครับผม ของทุกอย่างก็ ดูทรงแล้วน่าจะเหมือนเดิมว่ะน้องชายโอ้โหนั่นไงชัดเลย ตัว skin Gen 3ยังไม่มีการอัปเดตเข้ามาแต่อย่างใดนะครับผมมีเพียงตัวลุง Gen 1นะครับผมแล้วก็ Gen 2เหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูทางด้านของ skin นะอีเกียดกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าถ้าตัวไหนมี
เสียงดังก้องสถาน
skin เนี่ยกดพัฒนาปุ๊บ
ในเมื่อมายืนอยู่บนยอดเขาของเตียวขึ้นแล้วแล้วข้าจะไม่หาโอกาสเล่า
มันจะอยู่อันสุดท้ายแบบนี้เลยเห็นไหม มันจะขึ้นมาเลยว่า skin นะครับผมแต่เรามาดูของ Gen 3กันหน่อยดีกว่านะฮะสำหรับอีเกียดนั่นเอง
ในเมื่อมายืนอยู่บน
ป้าบ ป้าบ ไม่มีคำว่า skin นะน้องชายแปลว่า GM ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับผมโอ้กิจกรรมดูดตังเนี่ยเข้ามาเยอะจริงๆเลยแต่ตัวดูดตัง Gen 3ยังไม่เข้ามา เจดโดจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้รีบๆเข้ามาหน่อยนะฮะอยากเห็นเหลือเกินว่า skin ของอีเกียดเนี่ยมันจะหล่อเท่ขนาดไหนนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดมันเข้ามานะโอ้โห
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ทางเสียตังค์เนี่ยมันทางของพี่ชัดๆครับน้องชายแต่มันยังไม่เข้ามาตอนนี้ก็ ง่อยๆนะฮะ original ไปก่อน ใส่แบบเดิมไปก่อนครับน้องชายอ่ะเดี๋ยวมาบอกกับคนที่สอบถามกันเข้ามาเนาะในคอมเมนต์นะครับผม มีคนสอบถามก็เข้ามาดูรู้เลยว่าเป็นมือใหม่นะครับผมพี่ครับพี่ครับผมมี skin สีแดงอยู่2อันเลยนะครับผม skin ขุนพลผู้กล้ากับ skin ยิงเทพนะฮะก็คือไอ้ถือธนูกับถือดาบแบบนี้นะฮะแล้วถามว่าพี่ผมมีทั้ง skin แดง skin ส้มก็ไม่รู้เหมือนกันนะ skin ส้มมาไหนนะแต่เขาบอกว่าผมแปลงร่างเป็นโจโฉโจโฉของผมมันจะตีแรงขึ้นไหมครับนะครับผมพี่บอกเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับน้องชายเพราะว่า skin สีแดงเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวกับแปลงร่างแดงเนาะแปลงร่างแดงดูยังไงนะครับผมก็คือเนี่ยเลื่อนลงมาเลยขอบสีแดงๆแบบนี้ก็คือแปลงร่างสีแดงถ้าเป็นขอบสีทองก็คือน้องต้องมีแฟชั่นสีทองเช่น1มังกรแท้2ปกโลกาแล้วก็3ที่พี่ใส่อยู่ตรงนี้นะครับผม V15 ฮะน้องชายต้องเติมให้ถึง 500,000 นะครับผมประมาณ 450,000 นะฮะถ้าไปเติมกับ Powerpay นะเพราะว่าลดลง 10% เนาะก็จะเหลือประมาณ 450,000 แต่ถ้าเกิดว่าเติมเองเนี่ยแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใครเติมผ่านระบบ iOS iPhone นะมึงหมดไปประมาณ 6-7 แสนอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าหมดโคตรเยอะสูบเลือดสูบเนื้อครับผมโอ้โห iOS อะเนาะแต่ว่ามันเพิ่งปรับขึ้นไงมันเพิ่งปรับขึ้นก่อนหน้านั้นมันยังถูกอยู่มันยังราคาเท่า Android อยู่แต่ตอนนี้คือมันปรับขึ้นแล้วนะฮะใครจะเติมตอนนี้ให้ขึ้น V15 ก็หมดประมาณ 600,000 กว่าบาท650,000 เพราะว่าราคาแม่งโอ้โห 3,000 บาทล่อไป 3,700 อ่ะคิดดูแล้วกัน ขึ้นเยอะเกินไปนะฮะ ส่วนอีกคำถามหนึ่งนะครับผมคำถามยอดฮิตที่หลายๆคนสอบถามก็เข้ามา แฟชั่นกับแปลงร่างเอาอันไหนดีนะครับผมอันนี้พี่ต้องบอกเลยว่ามันแล้วแต่ความชอบนะฮะของน้องชายเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพี่นะถ้าพี่ไม่ได้เล่นสายวุยนะครับผมพี่จะเอาโจเฮาแปลงร่างโจเฮาแน่นอน 1,000,000% แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นสายวุยก๊กแล้วตัว damage เราไม่มีพี่แนะนำว่าเอาไปแปลงร่างเป็นตัวอื่นยังจะ work กว่าเช่นเอาไปแปลงร่างเป็นเขาทูนี่เห็นไหมหรือไม่ก็เอาไปแปลงร่างเป็นเตียวหุยเนี่ยก็จะ work เช่นกันนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นสายพิษติดพิษเนาะก็เอาไปเล่นทางด้านของโลซกนะครับผมหรือว่าใครอยากเล่นสายเผาก็เอาไปเล่นทางด้านของ เฮ้ยขออภัยทราบกันใครที่อยากเล่นสายพิษเอาไปเล่นอีเกียรนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นสายเผาเอาไปแลกโลซกนั่นเองโอ้โหสมองตื้อแล้วกู เหนื่อยใจจริงๆนะครับผมอ่ะก็ตามนี้แล้วกันเนาะแต่ว่าแนะนำเลยคนที่เล่นสายจกก๊กสายง่อก๊กแล้วก็สายขุนศึกพี่แนะนำให้เอาแลกโจเฮานะครับผมเนาะเพราะว่าโจเฮาเนี่ยมันยังเป็นตัวที่ติด meta อยู่แล้วก็เป็นตัวที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างแบบ ครอบคลุมเอาง่ายๆไม่ว่าจะเป็น PVP ด่านสัตว์เทพด่านตะลุยนะครับผมหรือว่าทางด้านของ เขาเรียกว่าอะไรวะแม่งชอบจำชื่อไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ยนี่ตำหนักเซินวูเนี่ยตำหนักเซินวูก็ยังสามารถใช้ได้หรือว่าจะเป็นทางด้านของไต่หอคอยนะฮะตรงนี้เลยทดสอบไร้พ่ายนะฮะ โจเฮาก็ยังเป็นตัวที่จำเป็นที่จะต้องใช้อยู่นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการที่จะแลกของ แฟชั่นนะครับผมอันนี้ก็ไม่ผิดเหมือนกันนะสังเกตดูว่าคนที่เข้าเกมมาใหม่แล้วก็ประกาศขาย ID อันนี้พูดถึงในแง่มุมที่คนทั่วไปแล้วก็คนที่ไม่เคยเล่นนะสมมุติว่าเอ้ย เนี่ยผมมีแปลงร่างสีลุ้งอยู่นะเว้ยข้างในอย่างเงี้ยแต่คือแปลงร่างสีลุ้งอ่ะเวลาเราไปประกาศขายอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่หน้าจอแบบนี้ไงนึกออกปะมันก็ไม่ได้แปลงร่างเป็นตัวลุ้งเลยไงมันจะเป็นทางด้านของแฟชั่นแบบเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นแฟชั่นแบบเนี้ยง่อยๆแบบเนี้ย
เสียงดังก้องสถาน มานี่อาจยอดคนถือกระยอดคนถือกระบี่ยาว 3ฟุต
สมมติ นี่ ตอนแรกๆเลยเนี่ยมันก็จะเป็นแฟชั่นง่อยๆแบบนี้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราไปแลกทางด้านของ
สร้างผลงานใหญ่
แฟชั่นสีทองมาปุ๊บนะครับผมสมมุติว่าเราไปแลกแฟชั่น
ยอดคนถือกระบี่ยาวโชคดีประทับร่างโชคดีประทับร่างมังกรแท้คุ้มกาย
อันนี้แล้วกันเนาะ แฟชั่นมังกรแท้ปุ๊บเราไปแลกมา แล้ว VIP เราเป็น V0 หรือว่า
ทุกอย่างล้วนเป็นชะตาฟ้า
V5 เนาะเพราะว่าเวลา level up มันแจก V อยู่แล้วอะไรเงี้ย เขาเห็นแฟชั่นของเราปุ๊บเฮ้ยแฟชั่นมังกรแท้ว่ะตัวละครแม่งก็มีสีลุ้งนู่นนั่นนี่มันก็เหมือนการสร้างโปรไฟล์ให้กับตัวละครของเราแล้วคนที่มาเล่นใหม่เนี่ยไม่รู้อิโนอิเนเห็นว่าชุดมันเท่นึกออกไหมพอเปรียบเทียบกับชุด V4 แบบเนี้ยง่อยๆแบบเนี้ย
โชคดีประทับร่างยอดคนถือกระบี่ยอดคนถือกระบี่ยาว3 ฟุต
เนี่ย มันก็ดูไม่เท่ถูกไหมแต่ชุดเมื่อกี้มันเท่กว่าอะไรเงี้ย
สร้างผลงานใหญ่
เขาก็อาจจะไปเลือกซื้อตัวละครที่
ยอดคนถือกระบี่ยาวพลังบึงขุนเขา
มีแฟชั่นทองประมาณนั้นเลยนะครับผมเนี่ย เห็นไหม
อานุภาพปกโลกา
มันจะเท่กว่าเขาก็อาจจะไปซื้อตัวที่มีแฟชั่นทองมันก็แล้วแต่คนชอบอ่ะพี่บอกไม่ถูกอ่ะเนาะมันแล้วแต่คนชอบอันนี้บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ถ้าเป็นพี่นะแต่ถ้าเป็นพี่พี่เลือกโจเฮาแน่นอน 1,000,000%นะครับผมถ้าเกิดว่าพี่เล่นขุนศึกนะยังไงก็เลือกโจเฮาแต่ถ้าเกิดว่าพี่ไปเล่นสายวุยเหมือนตัวสายฟรีเนี่ย อาจจะนะครับผมวงเล็บไว้ว่าอาจจะไปแลกทางด้านของมังกรแท้ไม่ก็ปกโลกาก็เป็นได้เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะขายหรือเราอาจจะอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถสร้างโปรไฟล์ให้ ID ของเรามันดูหรูดูแพงนั่นเองนะครับน้องชาย <laughs> ดูหรูดูแพงนั่นเองอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมเกมราคาถูกก็สามารถแอดไปเลยที่ LINE @powerpay หรือว่าสะดวกทาง Facebook กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนเดิมเลยนะครับน้องชายนะฮะเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกเหมือนเดิมใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้โอ้โห stream แม่งมาราธอนเกินไปนะฮะ3 ชั่วโมงกว่าเกือบ4 ชั่วโมงแต่ว่ามันเป็นเกมถังซานไง มันเป็นเกมถังซานนี่พี่คิดเลยว่า ยังไงเราทำสามก๊กมาแล้วอ่ะคนดูคนแบบคนติดตามเราอ่ะมันจะดูเยอะก็เฉพาะเกมสามก๊กว่ะที่ต้องไปตีตลาดเกมอื่นให้แตก <laughs> พี่ต้องไปตีตลาดเกมอื่นให้แตกเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย stream มาราธอนน่ะได้คนดูเพิ่มขึ้นมา200นะท่านผู้ชม200นะเว้ย3ชั่วโมงของเราเนี่ยมีผลแต่ตอนนี้พี่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเล่น ROV หรือว่าโปเกมอน Unite ดีเพราะว่าถ้า stream มาราธอนเนี่ยมันต้องเล่น2เกมนี้นะครับผม มันถึงจะได้คนติดตามเพิ่มเดี๋ยวต้องรอดูก่อนจะเอาเกมไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม